อยากกรองข้อมูลจาก 2 ชีตให้ขึ้นเฉพาะข้อมูลที่ต้องการแบบนี้ทำยังไงมาดูกัน Let's go Step 1 เลือกตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการ พิมพ์เท่ากับตามด้วยฟิลเตอร์วงเล็บเปิด เราจะทำการเลือกพื้นที่ข้อมูล จะเป็นข้อมูลจาก 2 ชีต เราเลยจะรวมข้อมูลในการพิมพ์ปีกกาเปิด และเลือกพื้นที่ข้อมูลที่ต้องการให้ค้นหาจากชีตที่ 1 ในตัวอย่างนี้ของเราคือข้อมูลรายการบิลทั้งหมดของลูกค้าในเดือนที่ 1 คั่นด้วย semicolon และเลือกพื้นที่ข้อมูลของเดือนที่ 2 และพิมพ์ปิดด้วยปีกกาปิด คั่นด้วยลูกน้ำ step 2 จากนั้นกำหนดเงื่อนไข ในตัวอย่างนี้จะกรองข้อมูลบิลของลูกค้าจาก ID เราจึงต้องเลือกพื้นที่ข้อมูล ID ที่จะให้สูตรค้นหา โดยพิมพ์ปีกกาเปิดและเลือกพื้นที่คอลัมน์ ID ของข้อมูลที่ชีตที่ 1 semicolon ตามด้วยการเลือกพื้นที่คอลัมน์ ID ของข้อมูลที่ชีตที่ 2 ปิดด้วยปีกกาปิด ตามด้วยเท่ากับ ID ที่อยู่ใน dropdown ที่เราเลือกตัวนี้ กด Enter 1 กลุ่มเป็นอันเสร็จ สูตรก็จะทำการค้นหาข้อมูลจากทั้ง 2 ชีตแล้วป๊าดง่ายมากๆ ข้อควรระวังคือข้อมูล 2 ชีตที่ให้ค้นหาต้องมีโครงสร้างเหมือนกันนะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและเซฟคลิป เพื่อไม่ให้พลาดและลืมสาระดีๆ ไว้ใช้ในงานและชีวิตประจำวันล่ะ และเจอกันใหม่ until the next time see ya.